แล้วตอนนี้นะคะของเพื่อนๆก็เสร็จแล้ว อันนี้ของทิว
นั่นน่ะดิ
สวัสดีค่ะ พวกเรา HeHaa TV นะคะ วันนี้ก็เราจะมาทำเครปญี่ปุ่นกัน เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่เราเตรียมมา
ใช่แล้ว ไม่ไปดูไส้มันเรียกว่าไส้มีทั้งไส้อาทาโร่โบโลน่าไส้กรอกปูอัดเผา
ปูอัด ซีเรียลต่าง
เยลลี่แยมหมูหยองฝอยทอง
แล้วก็พวกซอสต่างๆ
พวกซอสต่างๆแล้วที่ขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมเอ่ยเตา
กระทะ
เตา เตาค่ะเตาจ้าเตา
กระทะ กระทะ กระทะอ่ะปังฉุบ
เตาอ่ะฝ่ายชุบมา อ่ะ
เห็นไหมกระทะ
กระทะ
นี่นะคะคือกระทะ
กระทะอันหนึ่งเตาอันหนึ่งจบ
จบ
โอเครู้เรื่อง
แล้วก็ไม้พายเอาไว้แบบว่าหยิบส่วนผสมทาแยมอะไรอย่างงี้เอาให้หนู
ใช่ไม่บ้าหรอ
แป้งนะคะ แล้วก็เนย
ใช่ขั้นตอนแรกนะคะเราก็วอร์มไฟเรียบร้อยแล้วนะคะก็
เดี๋ยวเราลงแป้งก่อน
ใช่ขอเช็ดกระทะก่อนแป๊บนึง ไปลงแป้งนะจ๊ะเราใช้2กระบวยพอหนู
อีก
ไปหนึ่งแม่ เบาๆ
มา
โอ้ข้าวทำสวยอ่ะหนู
เดี๋ยวเราทาเนยดีกว่า
ทำสวยจังอ่ะเมย์ขอทำมั่งด
ทำเลยิทำเตานู้นอะ เดี๋ยว
2กระบวยใช่ไหม ไปหนึ่ง
นี่นะคะเราทาเนย
ไปสอง
นี่ขั้นตอน2ทาเนย คิดมาก ทาแยมเลย เราจะใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่ โอ้ยสีเหมือนกาแล็กซี่เลย เราก็ใส่เยลลี่ เราเน้นเราทำหวานให้เมย์ทำหน้าขาวนะคะ นี่ฟุ้งฟิ้ง
เฮ้ยของหนูทำได้แล้ว
เอ้ยเมย์ทำได้แล้วนะคะ
ไปแล้วก็ใส่คุณน้องเนยนะคะ
นี่
เฮ้ยเหมือนอยู่
ตอนนี้นะคะเราก็ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะลอกแป้งออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกรียมได้แล้ว
ใส่พริก ของเมย์ใส่พริกเผาก่อน
ทำนี้ก่อนนะคะแล้วก็ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของจริง
ไม่จะทำได้อะ
กว่าจะทำได้นะคะก็ ใช้เวลามา
ครึ่งปี
อันนี้วันที่4แล้วค่ะ ทำไมมันละลายอ่ะ
คือเมย์ชอบกินไส้จุกๆ เอาไป
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
รู้ใส่หมูหยองด้วย
ไม่กิน จะตายป่ะ
เมย์นะคะใส่หมูหยองไส้กรอกแล้วก็ปูอัดความยากของการทำนะคะก็คือยากมากไม่ไหวค่ะ <laughs> ก็ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใส่ มายองเนสนะคะแล้วก็ใส่ ไม่อยากใส่ซอสมะเขือเทศเดี๋ยวเมย์ไม่ชอบ คือแบบ ดูดิ
อันนี้ทำให้ใครกิน
ทุกคน อันนี้เหรอคะ ทุกคนก็ต้องรู้ๆกันอยู่แล้วป้าว่าตัวเองค่ะ เอ้ย เป็นไงอันนี้นะคะถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่เป็นขั้นตอนที่ง่ายมากเลยค่ะทุกคน
ก็คือวิธีอะไร
วิธีแซะ
ใช้ไงบ้าง
<laughs> อย่าให้พูดนะคะว่าแซะยังไงก็คือเอาไอ้นี่แซะเข้าไปนะคะแล้วก็ใช้มือ ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนเลยจริงๆทุกคน ไม่ร้อนเลยจริงๆก็คือแบบว่าใครๆก็ทำได้ปะ ไม่ร้อนเฮ้ยว่าไป คุณพี่ คุณพี่คะ
โอ้โหเขามันสามทบนี่ทบเดียว
ไม่เป็นไรหรอกหนูชอบทุบใหญ่ๆมันใส่ไม่ได้ปะ
อ่ะ
โอเค
โอ๊ยทำไมมันสวยกว่าวะไม่หรอกคิดมากใช่ปะ
อันนี้ไม่ใหญ่กว่าดูดิของเมย์มันไม่เนี่ย
เอออย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จแล้วทั้งหน้าคาวแล้วก็หวานนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
ใช่แล้ว คือร้อนนะ
ร้อน
เอาเรื่องอยู่นะไม่ใช่เคฟอะหรออากาศนะคือร้อนมากเลยอะค่ะ
เฮ้ย นี่เมย์เข้าแต่งหน้าสไตล์เกาหลีแบบหน้าแบบ
หน้ามันใช่ไหม
หน้ามันมากเลย
ว่าไปพี่เพิ่งได้ cushion ใหม่มา
ข้างหลังคือไม่ไหวแล้วแบบท้องร้องละ อร่อยไปเปิดแข่งได้เลยพอกัดไปคำแรกก็คือกรอบมาก
ทำไมนะคะก็กัดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะยังไม่เจอไส้ค่ะเพราะว่าแป้งมันยาวมากก็คือมันก็อร่อยนะคะแล้วก็กรอบมากดูไส้ข้างใน ปังปุริเย่มาก
ก็คือการทำเครปญี่ปุ่นเนี่ยยากมากยากทั้งการคุมไฟ
ใช่มันไม่ได้แบบง่ายๆ
ร่อนแป้งมันเป็นวงกลมคือยากมาก
จริงๆคุมไปถ้าร่อนแป้งก็คือ
คุมไฟไม่ได้แบบ เปิดอย่างเดียวสุดอย่างนี้นะแบบว่ามันต้องหรี่เพิ่มขึ้นลดอะไรเงี้ย
และที่สำคัญคืออะไรการวนแป้ง
ถ้าวนไม่ทันนะแป้ง
แล้วสุดท้ายเราทำไงต่อปะแล้วสุดท้ายเราทำไงต่อปะ
อ๋อโอเค เอาข้ามไปนะคะแล้วก็แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทำกินกันเองนะคะเราจะทำให้เพื่อน4แผ่นก็คือเจม
ใครว่าเพื่อน ใครเพื่อน ของเมย์ไม่ใช่เพื่อนละหนึ่งของเมย์ไม่ใช่เพื่อนละหนึ่ง
เอ้ย
เขินเลยอ่ะ
ก็นี่นะคะ
เราจะทำให้
เมย์ก็จะทำให้เจมนะคะส่วนหนูทำให้ทิวนะคะแต่ของทิวจะเป็นแบบว่า
เจม
exclusive พิเศษกว่าคนอื่นจะทำเป็นไส้ใบเตยให้นะคะแล้วใส่วาซาบิ ของสำหรับทิวคนเดียว
ของเจมอ่ะ เพราะว่าเจมอ่ะอยากกินน้ำพริกเผาเมื่อวานใช่ไหมเขาพูดว่าเขาอยากกินน้ำพริกเผาก็ทำให้เจมอร่อยอร่อย
มาเดี๋ยวเรา ทำดีกว่า4แผ่นนะคะ
ว่าไป
ของหนูก็ใส่แฮมก่อนแล้วกัน
ของเมย์ใส่อะไรครับ
หนูใส่ใจค่ะ
อันนี้นะคะเราก็
เอาเวลาเราทำให้คนรักเรากินน่ะเราก็ต้องใส่ใจเปล่า
ใส่ใจให้ใคร
หนูไม่ใส่ใจค่ะหนูใส่ตังค์
ว่าไป
ซอสนรก แล้วถ้ามันลองอ่ะ
บี
ไม่ร้องหรอกไอทิวอะขำ
นี่ค่ะเราโรยวาซาบิ
ทิวไหมไม่ใช่ทิวคนเดียววันนั้นมีคนขอเฮ้ยทิวกินด้วยทิวกินด้วย
ของทิวน่ากินอ่ะอุ้ยกิน อุ้ยกิน
หอมใช่ไหม
แรงมากแม่ไม่ไหว
แม่ใคร
มาเร็วค่ะมาเร็ว
มาเร็วแล้วได้เร็วไหม
ไม่เร็วค่ะรอคิวค่ะเป็น pre-order ค่ะรอ15วันเนาะลงคิวไปก่อนได้เลยค่ะพี่ ยิงลูกค้าค่ะลูกค้าค่ะรอก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะก็คือสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้เลยนะคะเพราะว่าเราเป็น pre-order จริงๆนะคะ
ไม่ได้เจ็บ
ลูกค้าค่ะรู้หรือเปล่าว่าพับอย่างเงี้ยทำยังไงต่อ
เนี่ย อันนี้มันเป็นเทคนิคนะคะแบบว่ากระจายกระจายมันจะได้ทั่วๆนะคะ
อ๋ อไม่ลืม
ลืมอะไร
ใส่ซอสไม่เป็นไรเราขี้ออกมาใหม่ทำได้อ๋อ
ไม่ได้
ไม่ตั้งใช่ไหม
นี่
โอเคก็คือพับไม่ได้แล้วอีกชั้นหนึ่งอะ
เฮ้ยเราต้องหาสีแปลกๆ สีขาวสีขาวนะใส่เป็นสีสีนะเดี๋ยวหยิบผิดอะไรซวย ใส่กันหมด นี
ทำไม่ทำใหญ่อะ
่
แบบไม่อะมันใหญ่แต่มันแบบ
ขอหน่อยขอหน่อย
ของใคร
อันนี้ของทิว ใส่ใจก็งี้แหละเนาะ
เดี๋ยวเราจะทำอีก 2อันนะ
เดี๋ยวเราทำอีก2 อันนะคะ แล้วตอนนี้นะคะของเพื่อนๆก็เสร็จแล้วอันนี้ของทิว
นั่นน่ะดิ
ใจฉันมันร้อนรนดิ้นรนหาคำตอบ
ว่างอมาเชียว
เดี๋ยวกินพร้อมกันกินพร้อมกัน
อร่อยก็พอแล้ว
อันนี้ของเจมไงนี่แหละ
อ่ะ
มันแกล้งอะไรปะวะ
เก้งอะไรล่ะ
อ่ะ
อันนี้ของนี่นะคะก็ของทิวนะคะก็ทำด้วยใจค่ะ
เป็นไรทิว
ทิวมือระแวงอ่ะ
แป้งอร่อย
นี่
นี่ตรงนี้ไส้เยอะที่สุด
อร่อยโคตรอร่อย
อยู่ตรงเนี้ย
หิวโคตรอร่อยหิว
อะไร
อะไร
เอาไม่ได้ต่อ
โบโลน่ามีพริกเฉย
หนูได้กินวาซาบิหนูได้กินวาซาบิหนูได้กินวาซาบิ
มันจะมีไหนวะ
วาซาบิเนี่ยไม่มี
ไม่มีลองกินดู คือมันระแวงอ่ะมึงไม่รักกูเหรอมึงไม่รักกูเหรอมึงไม่รักกูเหรอ
ไม่ได้กินวาซาบิจริงๆกูก็เริ่มเสียวแล้ว
ไม่มี โอ้โห หิวกินไหมน่าเกลียดกินไหม
ลายคำโตๆเน้น
ไม่มีมีแต่
ๆเห็นไหม
โบโลน่าพริก
กินสูตรเลยสูตร
เออ
เนี่ยนี่กินวาซาบิ
โอ้โหมันพริกสด
มัน
กินพริกสด
ไม่เก่งอะไร
โอ้โห
กินวาซาบิ
ไม่เห็นมีกลิ่นเลย
นะ
มีแต่กลิ่นพริก
นี่ไอ้นี่นี่
ไม่ใช่มันคิดมาก
มึงกินเข้าไป
ไม่ได้แดกเลย
ได้
อร่อยมากปะ อร่อยเท่าเรา
ไป
อร่อยครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้จะให้ดีเราคบกันเธอกับฉันเธอกับฉัน
ไม่ให้บอลเลยเหรอ
มันจบอยู่นั่นแหละ
บอลน่าสงสารอ่ะ ตีนไม่พูดเลยเลยเหรอ
ไม่จ่าย
หิว
อะไรนะ
หิว
เฮ้ยเดี๋ยว
สรุปแล้วผมสิ่งที่ข้าวเมย์ทำวันนี้ก็สามารถกินได้นะผมไม่อร่อยเอาไปขายได้แต่ว่าไม่ซื้อนะครับผม เออ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเรานะคะ และครั้งหน้านะคะ เราจะเอาอะไรมาทำอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย